สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาชมนะคะ ตัวอย่างนะคะปากกานะคะสลักชื่อนะคะ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ความสวยงามนะคะของการทำชื่อนะคะบนปากการุ่นต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบได้ออกมาสวยงามนะคะ ก็เผื่อเป็นไอเดียให้กับคนที่ชื่นชอบปากกานะคะ แล้วก็มองหาของขวัญนะคะ ที่มีคุณค่าให้กับคนพิเศษนะคะ ก็วันนี้มีหลากหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาแบรนด์ Cross นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Cross ตรงนี้ก็มีคำว่า Cross นะคะ ตัวนี้ชื่อของรุ่นของเขาคือ Cross Convertile นะคะ ตัวด้ามจะออกมาดูภูมิฐานนะคะ ทรงเป็นทรงอ้วนนิดนึงนะคะ จัดก็ถนัดมือนะคะ เหมาะสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวด้าม Black Black GT นะคะ ด้ามสีดำเงานะคะ แหนบสีทองนะคะ การใช้งานเป็นแบบหมุน เป็นแบบลูกลื่น ก็สามารถ เวลาหมึกนะคะ สามารถซื้อเปลี่ยนได้ปกติเลยนะคะ ใช้เป็นหมึกของแบรนด์ Cross นะคะ ความหรูหราของเขานะคะ และรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้นนะคะ เป็นรุ่นที่ถูกสุดของ Cross นะคะ แต่ก็ดูออกมาดูหรูมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ที่จะนำมาฝากกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปากกาแบรนด์ Parker นะคะ Signature ตรงนี้เลยนะคะ เห็นก็จะรู้เลยว่าเป็นของ Parker นะคะ ตัวนี้ชื่อรุ่นของเขาคือรุ่น Urban นะคะ เป็น Urban Premium ตัว New Collection นะคะ สำหรับตัวนี้มีหลายสี วันนี้มีมาให้ชม 2 สีนะคะ เป็นโมเดลเดียวกันนะคะ ความแตกต่างก็คือแตกต่างกันตรงสีตัวด้ามนะคะ แล้วก็ลวดลายของปลอกนะคะ อย่างตัวสีทองนะคะ เป็นทองอมส้มตัวนี้เนี่ย ลายของเขาจะมีลวดลายที่ปลอกนะคะ สำหรับตัวสี Purple นะคะ เป็น Dark Purple ตัวนี้ ปอกจะมาเป็นตัวลายเรียบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker เป็นรุ่นดีไซน์แบบปอกนะคะ ตัวนี้นะคะคือเป็นตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ Urban Premium Rollerball นะคะ มีเป็นตัวสีทองแล้วก็สีเลือดหมู การใช้งานนะคะ ถอดปลอก ความหรูหราของเขานะคะ เห็นไหมคะ เวลาเปิดปลอกมาข้างในตัวนี้ไม่ใช่สีเงินนะคะ จะเป็นสีออก Purple Light ก็คือแบบสี อ่อนลงมากับตัวด้ามเล็กน้อยนะคะ ดูเป็น layer ออกมาแบบนี้ การทำชื่อนะคะ เราสามารถทำได้ทั้งที่ตรงเป็นตัวผิวสแตนเลสหรือว่าเป็นสีนี้นะคะ ตรงนี้เวลาทำออกมาจะได้สีที่ออกมาเด่นชัดนะคะ สวยงาม สำหรับตัวด้ามสีทอง นะคะ ตรงนี้ก็จะมีลวดลายของเขานะคะ เป็นแบบเปิดปอกเช่นเดียวกัน เวลาเปิดมานะคะ ปอกด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเงินนะ สวยงามนะคะ Urban Premium สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ เป็นของแบรนด์ Parker เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะออกมาดูหรูมากเลยนะคะ เป็นรุ่น IM นะคะ แต่เป็น Collection IM Premium นะคะ ความพิเศษของ IM Premium คือจะมีลวดลายในตัวแบบนี้นะคะ มองเห็นเลยนะคะ มันจะสร้างความ ดูมีราคาเพิ่มขึ้นให้กับตัวด้ามนะคะ ก็จะมีลวดลายออกมานะคะ เป็นลายคล้ายๆลายหนังแบบนี้นะคะ เวลาทำชื่อออกมาก็จะได้เป็นสีทองชัดนะคะ สำหรับตัวนี้คือ IM Premium นะคะ Matte Black นะคะ เป็นด้ามสีดำนะคะ ตรงนี้มีคำว่า Parker นะคะ แล้วก็ลวดลายที่ตัวแหนบของเขาเป็นอะไรสีเงินนะคะ การใช้งานเป็นแบบเปิดปอก โอเค ลองดูเทียบกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว IM เป็น IM นะคะ โมเดลเดียวกันคล้ายๆกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นพรีเมียมก็เลยจะมีลายในตัวนะคะ พวก IM Classic ก็จะเป็นตัวลายเรียบ แต่ตัวนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นโมเดล IM นะคะ แต่เป็นตัว Special Edition เช่นเดียวกันนะคะ เป็น Edition ที่ทำออกมาเป็นแบบ สีดำด้านนะคะ สีดำทั้งด้ามนะคะ เป็น Special Edition Black นะคะ ก็คือตัวด้ามเป็นสี Matte Black นะคะ ตัดด้วยอะไรสีรมดำนะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูทันสมัยนะคะ ตัวนี้นะคะออกมา ก็เป็นตัวที่เพิ่งออกมาสีล่าสุดนะคะสำหรับตัวโมเดล IM นะคะ Black เดี๋ยวเราลองดู สำหรับตัว นี้ก็เป็นตัว IM โมเดลเดียวกันนะคะ แต่แตกต่างสีกันนะคะสำหรับพวกนี้คือ IM Classic ก็คือเป็นสีเรียบนะคะ ถ้าเกิด IM Premium จะมีลวดลายแบบนี้นะคะ IM Classic 2 สีนี้นะคะ เป็นสีที่นิยมเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Matte Blue นะคะ ก็สีออกเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็น Light Blue นะคะ สีออกฟ้าอ่อนนะคะ ตัดด้วยอะไหล่เงินทั้ง2สีนะคะ ความหรูหราแล้วก็เงานะคะ ลูกค้าจะเห็นนะคะ แล้วก็ตรงตัว วงแหวนของเขานะคะ ตัวรุ่นใหม่นะคะ จะมีเป็น3วงเล็กๆแบบนี้ซ้อนกันนะคะ มีคำว่า Parker อยู่นะคะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะเป็นโมเดล IM ของ Parker เช่นเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่มีลายจะเป็น IM Premium ตัวนี้เป็น IM Classic นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่น Classic แบบ Special Edition นะคะ ก็สวยงามนะคะ สำหรับรุ่นถัดไป เดี๋ยวเราดูมีรุ่นไหน ลองค่อยๆหมุนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Jotter นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะสังเกตดูว่ามีความแตกต่างกันที่ขนาดของตัวด้ามนะคะ Jotter นะคะ ลักษณะของ Jotter Parker นะคะ signature ของเขาคือเป็นด้ามเรียวเล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็น Jotter สแตนเลสนะคะ ก็เป็นโมเดลที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ แล้วก็ขายดีตลอดกาลนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวด้ามคือเป็นสแตนเลสล้วนนะคะ แล้วก็ อะไหล่สีเงินทั้งหมด นะคะ นี้คอลเลกชันตัวใหม่นะคะ Jotter เขาทำออกมาสำหรับตอบโจทย์คนที่ชอบปากกาทรงเรียวนะคะ แล้วก็ด้ามใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้คือโมเดล Jotter XL นะคะ สังเกตดูนะคะว่าคล้ายกันหมดเลยนะคะ ต่างกันตรงไหนนะคะ ต่างกันตรงที่ความใหญ่นะคะ ไซส์ XL นะคะ ตัวด้ามจะยาวกว่า แล้วก็ดูจากสายตานะคะ จะดูทรงอ้วนกว่านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีคำว่า Jotter เช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าที่เราดูจากสายตาว่า 2 ตัวนี้นะคะ มี ความแตกต่างกัน เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าเราลองชั่งดูว่าน้ำหนักนะคะอันนี้จะเป็น Jotter XL นะคะ Jotter XL นะคะ หนักอยู่ที่ 19.6 กรัมนะคะ สำหรับตัว Jotter Stainless ปกติ 14.3 เองนะคะ ดีไซน์คล้ายกันนะคะ ต่างกันที่รูปลักษณ์ทรง 14.3 นะคะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ 19.6 ต่างกันเกือบ 4-5 กรัมเลยนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของ ความยาวตัวด้ามกันนะคะสำหรับตัว Jotter XL Jotter XL นะคะ ยาวอยู่ที่ 13.78 เซนนะคะ อันนี้ Jotter XL นะคะ สำหรับตัว Jotter รุ่นปกติ 12.86 นะคะ ก็คือสั้นกว่า น้ำหนักเบากว่านะคะ ความแตกต่างของเขานะคะ ตัวด้ามนะคะ ของ Jotter Stainless รุ่นปกติ 8.3 8.3 XL กว้างอยู่ที่ 9.1 นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ บางคนเห็นจากรูปภาพก็อาจจะไม่เข้าใจว่าต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ โมเดลเดียวกันนะคะ รูปทรงเดียวกันนะคะ ต่างกันที่ขนาดนะคะ ก็สำหรับตัว Jotter XL ออกมาใหม่กว่า ก็คือทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบ ลักษณะของตัว Jotter แต่อยากได้ปากกาที่ด้ามใหญ่ขึ้นนะคะ ความยาวยาวกว่า ความอ้วนอ้วนกว่า น้ำหนักหนักกว่าเล็กน้อยนะคะ วัสดุคล้ายกันนะคะ ทำชื่อออกมาได้สีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับตัว Jotter นะคะ สแตนเลสนะคะ สำหรับรุ่นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter ตัวนี้จะเป็น Jotter Standard นะคะ ก็ Jotter Standard นะคะ จะน้ำหนักเบาสุดนะคะ ก็คือในส่วนของด้านบนจะเป็นตัว สแตนเลส นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้สำหรับก็มีอยู่เกือบ10กว่าสีนะคะ ตัวนี้เป็นแบบกด นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น Metallica นะคะ สีกาไฟนะคะ ก็ความเงาความดูหรูหราของเขานะคะ สีออกมาสวยนะคะ ก็มี signature ตัวแหนบของเขาจะมีสัญลักษณ์ของ Artifact ติดอยู่นะคะ แบรนด์ตรงนี้เป็น Artifact เป็นการใช้งานแบบหมุนแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับตัวรุ่นถัดไป ก็เป็น Artifact เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ราคาเหมาะสมแล้วก็ใช้งานดีไซน์สวยทำชื่อสวยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Artifact Hallmark นะคะ สี Matte Black นะคะ อะไหล่เป็นสีเงิน การใช้งานเป็นแบบหมุนเช่นเดียวกัน สำหรับตัวรุ่นสุดท้าย ตัวนี้ทุกตัวมีมาพร้อมกล่องนะคะ เดี๋ยวจะเอากล่องให้ดูนิดนึง สำหรับตัวรุ่นสุดท้ายตัวนี้ของวันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะดูสีออกมาจะโดดเด่นนิดนึงนะคะ เป็นแบรนด์ตัวใหม่นะคะของ M&G นะคะ ก็ M&G นะคะ เป็นปากกาที่ราคาไม่สูงนะคะ แพ็กเกจดีและที่สำคัญนะคะ ก็หมึกราคาไม่แพงนะคะ สามารถทำชื่อได้นะคะ ออกมาดูสวยงามสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นปากกาโลหะนะคะ เป็นด้ามทำจากโลหะทั้งหมดสีโรสโกนะคะ ดูสวยงามโดดเด่นนะคะ แหนบแล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญก็มาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องนะคะ ของเขานะคะ ก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่สูงทำชื่อได้ก็มีแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ M&G ตัวแบรนด์ M&G นะคะ ปากกาเกือบทุกรุ่นนะคะ รุ่นพรีเมียมของเขานะคะ จะมาเป็นหมึกเจลนะคะ ก็หมึกยี่ห้อนี้ก็ราคาไม่สูง เพราะฉะนั้นก็สามารถเปลี่ยนไส้ได้ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำเงินแดงนะคะ ก็ใช้งานง่าย วัสดุดูดีนะคะ เป็นโลหะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ น้ำหนักของเขาก็ใช้ได้อยู่ ก็เป็นปากกาที่มีน้ำหนักดีนะคะ อยู่ที่ 25.9 กรัมนะคะ แพ็กเกจของเขาก็มาพร้อมกล่องนะคะ ก็สำหรับบางท่านนะคะ ที่ต้องการทำเป็นปากกาสลักชื่อนะคะ แล้วก็อยากได้ราคาที่งบไม่เยอะนะคะ อาจจะเอาไว้แจกเพื่อนร่วมงานนะคะ วันเกิด ลูกหลานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเป็นแบรนด์นี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สำหรับตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ธิดาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ มีคำถามนะคะเกี่ยวกับปากกานะคะ หรือว่าต้องการให้เรารีวิวรุ่นไหนนะคะ สามารถแจ้งได้นะคะ ก็สำหรับ อยากดูรุ่นอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดติดตามกันได้ที่ YouTube นะคะ ช่อง penbrandname นะคะ ที่สำคัญฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามคลิปดีๆจากทางเรานะคะ ในรุ่นของปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ธิดาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ